ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ด่วนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สอง เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทย มีผลกระทบตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับที่สอง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน และทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มได้รับผลกระทบในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคใต้ตอนบน จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากภัยดังกล่าว โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางสัญจร ผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรง และฟ้าผ่าได้ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย ประกาศ ณ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป ในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้านาฬิกา หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ